ต่อท่า Color Con แล้ว เพราะว่ามีมีคลาสต่อท่า Color Con ให้รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ต้องใช้สติ รู้สึกว่ามันเก็บทุกจังหวะแล้วก็blocking ยุบเฉยๆเอ่อแต่ว่าถ้าให้ใกล้เคียงที่สุดจะเป็น Jiwaru feel เต้น Jiwaru เหมือนที่น้องเกดบอกจริง ๆ ด้วย พอพอเต้นจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าเหมือนเต้น Jiwaru เลยก็คือ คือท่ามันจะไม่ make sense เท่าไหร่ แต่ว่าก็คือก็เห็นคนอธิบายอยู่นะว่ามันเป็นแบบการวาดตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ แต่ท่าจะไม่ make sense เท่าไหร่แบบว่าอยู่ๆผิด pattern ปกติปกติเพลงอื่นจะมี pattern อย่างเช่น พูดไงดี มันจะมี pattern ที่แบบ make sense ของมันอย่างเช่นแบบเดินเดินอยู่ก็แบบเปิดมือ เปิดมือแล้วทำไงก็เก็บมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันหรือไม่ก็เปิดมือแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงเนี้ยมันจะไม่มี pattern เหมือนแบบว่าอยากจะเต้นอะไรก็เต้น แต่ว่าทุกท่าเต้นมันมีความหมายของมันไง อย่างเช่นท่าเนี้ยเพิ่งไปรู้มาว่ามันเป็นแบบไอ้ที่ตรงนี้ใช่ไหมมันคือแบบ binocular มันคือการส่องกล้อง มันคือแบบกล้องอันนี้อะที่มันเห็นอะ